เราไปที่แรกก่อนนะ กูจะไปโว
ไอโซ โซดูโซดูเป็นไงนะนี่เขิน
นี่
เขิน
เออดีอ่ะดี ดี
เว้ย มีพายุเข้า พายุโควิดเข้า
ที่ไหนนะ
เดี๋ยวนะ แล้ว
เอ้าแล้วถือพวกมันไม่ได้ดิ
มาร์ช
ถือได้ก็เก็บไว้ไงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบเข้ามืออ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปตอนเข้าในบ้านมันก็
มันมันถ้าอยู่ในตัวไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรนี่
อันนี้ที่ไหนอะ
สับอ่ะ
ไม่รู้อะ
ที่เดิมปะ
ไม่ใช่อันนี้คือมาร์ช
คล้ายๆ
ไม่ที่ป่า
มา ข้างหน้าเลย ทางเข้าข้างหน้าเลย
อ๋อเห็นเห็นไฟเห็นไฟเห็นไฟ
ป่าดงพงไพร
ไอ้ด่านไอ้ด่านโง่นี่แล้ว
ป่าไปลำนุง
ด่านนี้ข้อดีคือแม่งใกล้เว้ย
ข้อเสียเหรอ
ป่าเจอเราว่าไททันใกล้กว่านะ
ใครล่วงอะระวังตกน้ำนะ
รู้สึกไม่ดีเลยอะเหมือนเดินตก
ของน้ำตายเลย
ระวังตกน้ำตายนะ
ไอโซ่ลง
เออลงไปตายเลยนะ
ไอโซ่ลงไปแล้ว
ฮะ
ใช่ไหมกูที่เห็นมันหัวเราะอยู่อะ
ใช่ใช่มันลงไปแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงมันบอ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 
หัวเราะอยู่ดิ โซ่เล่นปะ ไอโซ่ขึ้นมา ไอ้เหี้ยเป็นศพเลย
<laughs> ไอ้ลอยน้ำแล้ว
อืดเลย
ไอ้ฟุก
บอกไม่ทันเลย
ฮะ
ไอ้โซ่หงายท้องลอยน้ำไปแล้ว
<laughs>
มันอืดเลยอะ
โอ้โหถาดคุกกี้กูพร้อมแล้วโดน
ต้องหาเชือก ได้กี่บาทนะ
<laughs> กูพร้อมโดนผ่าแล้ว
ไมค์แคคเกอร์ เฮ้ย
ฮะ
อะไร
ไม่อะไรเพิ่ม
โอ้โหโคตรใกล้เลย อุ้ยเอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อันนี้ห้องอะไรเนี่ยฟิลป่ะ
ห้องเฟลห้องเฟล พร้อมยังเด็กๆพร้อมยังเด็ก
ว่าไง
เอาไง
ๆไม่รู้
กูว่าถอดเลย
คิดไม่ออกก็ถอดแม่งเลย
แต่กูไม่มั่นใจว่าฟิวมันโดนฟ้าผ่าหรือเปล่าวะ
โดนโดนหมดเลยพวกเหล็กๆอะไรเงี้ย
ถ้า ถ้าโดนอ่ะยังไงก็ได้เว้ยยังไงก็เอาไปไม่ได้
ถอดไปแล้วเลย
อืมอืมอืม
เอ้ยกูมีวิธีนะ
อะไร
จู
อ่า
ใช่ไหม
ฝากเอาของมาเก็บด้วยเพื่อน
อ่ะ
อ๋อจูให้อ่ะเก็บให้เก็บให้เก็บให้
มึงมานี่ไอ้สัตว์
ฟิวเอาไหม
ระเบิดอยู่ไหนวะ
อยากไปฝั่งนู้นอะ
อยู่นู่นข้างหน้า
กูบอมไป
หน้าซ้ายแบบ
<laughs>
อยู่ไหน
เราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอ่ะมีระเบิด
ระเบิดอยู่ไหนระเบิดอยู่ไหนโอเคกูเจอระเบิดละมึงมา
ใช้
มาดิ
ไอ้แม็กอ้อมมาทางนี้กัน เดี๋ยวอุ้มให้เดี๋ยวอุ้มให้ ไป โชคดีไหม <laughs> ไม่ได้เสียงไฟฟ้า
ว้า
สรุปไม่ได้อะไรเลยเออ
ออกมาปุ๊บมันบอกว่า drop your drop your material เดี๋ยวนี้ แล้วก็ตบ
เขาอยู่ในครัวก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มี most hero วะไอ้ฟุก
เรซี่เอ็มพลอย เดี๋ยวได้เอด้วยนะ
ไอ้เติ้ลไม่เอาศพกลับอะ
กูไม่เห็นศพมึงแล้วเพื่อน
วาร์ปไงเพื่อนเนี่ย
อ๋อเออวะ
เราจะมีวาร์ปไว้ทำไมเนาะ
เออกูเหมือนกูไม่เห็น ไม่กูไม่เห็นศพมึงเลยเว้ยกูเห็นกูเห็นแต่อะไรวะเห็นแต่ฟิวตกอะศพมึงหายไปเลยอะ
เราต้องทำโควต้าอีก ร้อยกว่าบาทเพื่อน
โอ้โหลดนาน
ว่าแต่ทอกวอกกี้ทอกกี้นี่มัน มันมันถือว่าเป็นเหล็กปะวะ
ถ้าตามหลักมันมันเตือนเองอะ
ไม่รู้เขารู้แค่ว่าเมื่อกี้พอเขาออกมาปุ๊บมันขึ้นแจ้งเตือนเลยว่ามึงวางของเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันเตือนเอง ของมึงมันโคตรแบบนอนไฟฟ้าแล้วมันมีเสียงประจุไฟฟ้าเลยอะ ไอ้ก่อน
แม่งผ่า
ปกติ
ค่อยคุยค่อยคุย
กระบาลเขาเต็มๆเลย
เฮ้ย เออได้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 ให้เปิดเปิดอะ
บายบาย
โอ้จะถือแต่พี่อะไร โดนป่ะโซ่
ไม่ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนโอเค
ไม่เตือนอ่ะ
มันจะมีคำเตือนบอกอะถ้าโดนอะ
มันพลาสติกมันเป็นพลาสติกเว้ย
ฮัลโหลผมมาด้วย
มันเป็นพลาสติกเว้ยไม่ควรโดนตามหลักอะโอเค
โอเคเอามาคนเดียวใช่ไหม
กูกลัวมา กลัวมาด้วย
ห้องใหญ่เพื่อนห้องใหญ่
โอเค
ของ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 โอ้ยไม่เก็บไม่เก็บทิ้งทิ้งทิ้ง
เออ มีใครถือน็อตไหม
ใครจะถือ ใช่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  ฟุกบอกไม่มีของเลยแถวเนี้ย
เอ้ให้ฟุกเปิดประตู ยู เก้า ได้ปะ
ฟุกเปิดยูเก้าให้หน่อย
มันเปิดไอเบียร์มันเปิดเป็นอ่ะฟุกเปิดเป็นปะ
อ่าน่าจะยากจน
เสียงอะไร
อย่างไร แม็กแม็กมานี่
หืม
ไอ้ฟุกบอกให้เลี้ยวโอ้ยไม่มีกุญแจ
ห้องฟิลเนี่ยแต่เก็บไปไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เออเก็บไม่ได้ห้องฟิล ใช่ใช่ใช่ห้องฟิลด้วยไม่ไม่น่ามี
อืม ไม่มีอะไร
อ่าทางนี้ไม่มีอะไรแล้วจ้า
ทางนี้ก็ตัน ตัน
I don't know.
นี่ไง
โว้โว้
หลบมาทางนี้ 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 อุ๊บ I'm try so hard
ไอโซ่ตายใช่ไหม
เอ้าเอ้าโดนอะไรอะสลามเหรอ
น่าจะสลาม แต่กูเห็นมันนิ่งอยู่
<laughs>
<laughs> ชัดเลย
โดนสลาม มันมีสลามสองตัวช่วยกันปิดทางอยู่เมื่อกี้ เป็นไรตายกันเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ <laughs> สนใจทำพิธีไหมไหม
Curse of Death Unknown โอลา
ล่วงแล้ว
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกวางวางวางลองวางวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ไอ้พวกกาก
<laughs> แต่กูกูเคารพเพื่อนกู
ทหาร ตะเบะ
แม็กมันเงียบแปลกๆอะ
แต่เราต้องมาฝั่งนี้
มันอาจจะคุยกันสนุกกันอยู่สองคนนี่เลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ไอ้แม็กอยู่ไหม
ไอ้แม็กมันเงียบแปลกๆจริงๆนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่ามันอยู่ไหมเนี่ยดูมอนิเตอร์เอา
สวัสดี คุณน้องแม็กซ์ อืม อืม
<laughs>
อืมอันนี้น่าจะล่วงอัน
เออ อ่าเปิดเปิดจอไอ้แม็กดิ
อืม อืม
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 แกไปไหนวะทำไมแกไม่ตามเรามา
<laughs>
อีกคนนะอีกคนนอนอยู่ก้นเหวเว้ย เอามาได้ไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
ออง
อืม
<laughs> ไปเอารังผึ้ง
นะ
โมงอะ
ไปตายกันดีกว่าเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวเรารอยักษ์มากินนะ
รอยหายที่ไหนไม่มี มัน
เนี่ยเดี๋ยวมี
มันจะไปปิวออกนอกอากาศ
เดี๋ยวรอมันเกิด
เราทำงานดีเดี๋ยวเราได้รีบสแตมป์แบบ
เฮ้ยรี stamina ก่อน
เอาละ เองวิ่งล่อมันแล้วเข้าไปข้างใน แค่จะหยิบปุ๊บ แล้วก็กลับยานโอเค
โอเค อะ ไปไปหามึงไปหามึง
ไปละ ทิ้งก่อนเอ้ยเออไม่ไม่ไม่นี่ไง
เก็บไปเลย
โอ้โหตั้งเจ็ดสามเหรียญเลย <laughs> แก แกคิดว่า ฉันจะว่าแกอย่างนั้นเหรอ
ไอโซ่
ไม่มีทาง
โอ้โหดูมันท
เจอกันครับ
ำดูมันทำดูมันทำ ดูมันทำดูมันทำ
เอา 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 ไม่ warp กูวะกูก็รอ
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
warp ตั้งนาน
ไม่ต้องห่วงเขาถ่ายมันไว้เดี๋ยวได้รู้เลยว่ามันพูดอะไรไปบ้าง
กูก็รอ warp ตั้งนาน
ไอ้ฟุกไม่ต้องห่วงเขาถ่ายมันไว้เดี๋ยวได้รู้เลยว่ามันพูดอะไรไปบ้าง
รอซื้อ
นี่
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary
นิ้วกลางใส่นิ้วกลางใส่บอส
กูก็รอ warp ตั้งนานแม่งเอ้ย
process.
ว้าไปว้าจริงๆอันนี้จะว้าไป เออ